ครับ สวัสดีครับ ทุเรียนมือใหม่ เริ่มปลูกกันแล้วครับ วันนี้ทำแท้งน้ำก็ยังไม่เสร็จ 100% แต่ปลูกไว้แล้ว กำลังวางระบบน้ำ 9 คูณ 9 ครับ 9 คูณ 9 ระบบน้ำยังไม่เสร็จ ตอนนี้วางระบบน้ำอยู่ กำลังตัดต่อท่อ ที่จำนวน 7 ไร่ครับ 7 ไร่ เป็นที่ลาดเอียงนิดนึง ตอนนี้อันนี้เราทำผิด แล้วก็เลยมาทำใหม่ก็เลยกลายเป็นเลอะเทอะไปหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรว่าเราจะปลูกผลไม้กินได้เล็กๆน้อยๆ บักสีดาหรือว่าฝรั่งหรืออันอื่นผสมนิดๆหน่อยๆพอได้มาสวนแล้วไม่เงียบเหงา อันนี้แถวแรกก็ลองทดลองแล้วครับ แถวแรกทดลองแล้วน้ำก็ออกแล้ว ออกละทดลองห้าหกหัว หกหัว ท่อนี้เขาทำมามันก็มีรั่วมีซึมก็เลย มันมีรั่วแล้วก็เลยต้องเปาะหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวต้องปะรอยรั่วนิดนึง รั่วซึมการผลิต จากการผลิตไม่ได้เกี่ยวกับการที่ต่อรอยต่อจากการผลิต สองจุด สามจุด ก็มารั่วอยู่แถวล่างเลย ค่อยๆแก้กันไปครับผม ประมาณนี้ก็เอาบัวหดรดเอาเลย <laughs> เอาบัวรดเอาเลย แล้วก็น้ำจากน้ำลำห้วยมาดึงมา 200 เมตรครับ ใช้ซับเมอร์แผงอยู่นี่ ตำแหน่งห่างแผงระหว่างไปหาปั๊ม 150 เมตร ไปหาอยู่ลำห้วย เอาแผงไว้ข้างบน ดึงสายไป ลากสายไป แล้วก็ดึงท่อขึ้นมา เอาขึ้นเนี่ย ระบบน้ำขนาด
มันต้องได้วัดตัวนี้ว่าส่ำใดส่ำใดนะ
ปั๊มซับเมอร์ขนาด 1,500 วัตต์นะครับ แล้วก็แทงน้ำใช้ 3 เมตร สี่ลูก สี่ลูกครับผม ทุเรียนมือใหม่ครับ ยังไม่เคยทำแต่อยากทำ พอดีมีคนรู้จักกันเขาแนะนำการปลูกมาปลูกช่วย แนะนำวิธีการบริหารดูแล น้ำยังไม่เสร็จเลย แต่เขารีบปลูก เขาอยากกำลังอยากปลูก พูดง่ายๆ ก็เลยว่าจะทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้แหละ มันจะได้ไม่เหนื่อย รดน้ำ นี่ยังไม่รู้ว่าอะไรเครื่องมืออะไรดีไม่ดีนะครับ ไม่รู้เลย เอาตามที่เพื่อนคนเคยปลูก เพื่อนแนะนำก็เอาไปตามเพื่อนไปอย่างเดียวเลย แทงน้ำก็ประมาณนี้แหละ ส่งกำลังใจนะครับ สู้ๆต่อไป แผงอยู่ข้างบน แผง ดึงน้ำมา 200 เมตรเนาะ ถึงแท้งนี่ประมาณ 200 เมตรพอดี ลองแล้วขึ้นดีครับ น้ำขึ้นปกติ 1,500 วัตต์ สุดแล้วกับท่อออก 2 นิ้วออกเต็มเลยนะครับ ขึ้นมาเต็มเลย เราได้น้ำเป็นลำห้วยครับ ลำห้วยน้ำใสปิ้งเลย ไม่มีแห้ง พอดีที่ตรงนี้บังเอิญเจาะบ่อบาดาลสี่บ่อไม่มีน้ำ จนยกเลิกไปทีหนึ่งแล้ว ไปมาก็เลย เออ มันต้องทำได้นะ ก็เลยมาพิสูจน์จากลำห้วยมาใหม่ สูบน้ำจากลำห้วยมา เออ มันโอเคแล้ว ก็เลยต้องเริ่มปลูกใหม่ ยกเลิกไปครั้งหนึ่งแล้ว ใจถอย อ่ะ สู้กันต่อไปครับ ทุเรียนมือใหม่ เรียนรู้กันต่อไป เรียนรู้ เรียนรู้ สวนเกษตร สวนทุเรียนขนาดเล็ก 7 ไร่นะครับ อยู่อำเภอน้ำโสม เรียนรู้กันไป เรียนรู้กันไป DIY ท่อ PE และท่อ PVC โอเค <laughs> อย่าให้มันงอ อย่าให้มันงอละ เลิกไหลแล้ว อ่ะ DIY
เอาน้ำใส่ ไปจุ่มน้ำ ไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำ ไปจุ่มน้ำมัน
ดัดแปลง ดัดแปลง
ไปจุ่มเลย จุ่มหมูนั่นนะ
ปิดปั๊บลองปุ๊บเลยครับ
จุ่มหมูเลย
อ๋อ มาแล้ว สดๆ ร้อนๆ เลยครับ
เรียบร้อยไปอีกแถว
อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้ห้า ฝั่งนี้หกเนาะ สองแถว ไม่มีผลเรื่องการลดลงมา ไม่มีผล ยังปกติอยู่ น่าจะได้หลายแถวกว่านี้อยู่เนาะ ในน้ำมันมีแค่สองปอกนิดๆ หน่อยๆ ครับ พอดีต้องปล่อยให้น้ำออกแล้วถึงปะผุรอยรั่วก่อน อ่ะ